สำหรับในวันนี้จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทในด้านเทวาตานุสติกรรมฐานแต่ทว่าการเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อฟังเรื่องของพระธารุจิริยะไม่แล้วก็ขอให้ถือปฏิปทานนั้นเป็นสำคัญว่ากำลังใจของท่านในสมัยที่บวช อยู่ในเวลาที่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมพระนามว่าพระพุทธกระสบศาสนาตอนปลายศาสนาเสื่อมใกล้จะเสื่อมถึงที่สุดซึ่งบรรดาพระทั้งหลายปรพระวิสุทธิสมณเณรส่วนใหญ่ไม่มีความเคารพในพระธรรมวินัยทั้งเจ็ดท่านตั้งใจประพุติสมณาธรรม เวลานั้นความจริงพระพุทธเจ้าทรงปฏิพาน์แล้วก็เหมือนสมัยนี้แล้วสองท่านผู้ใหญ่ต่างคนต่างก็ดีคือท่านที่หนึ่งสามารถบรรลุอรหัตผลได้ภายในคืนนั้นวันที่สองอีกท่านหนึ่งก็สามารถทำไม่ได้พระอนาคามีผลสำหรับอีกห้าท่านก็มีจิตใจเหนียวแน่น ไม่ยอมละวิริยะอุสหาหะของตนไม่ยอมรับทัตทหารท <c oughs> ี่ท่านสองท่านมาถาวายตอนนี้ก็เพราะว่าคิดว่าถ้าเราไม่ได้มารลุธรรมพิเศษเพียงใดเราจะไม่ยอมกินอาหารของใครเด็กขาดแม้โตจะตายก็ตามทีนี่กำลังใจอย่างนี้ระวรนดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> เขาจริงจะได้คุณธรรมวิเศษไม่ใช่ว่ามานั่งเวลาเจริญพระกรรมฐานแล้วก็มานั่งกลัวตายเห็นภาพนั่นเห็นภาพนี่กลัวโน่นกลัวนี่ถ้าอย่างนี้นานหน่อยบางทีอาจจะต้องผ่านพระพุทธเจ้าอีกประมาณทักยี่สิบองค์เศษจริงจะได้บรรลุอรหัตผล <c oughs> <c oughs> เป็นอันว่าขอท่านดาท่านพุทธศาสนิกชนจำคำที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสก,กับพระพายะ เธอทารุจริยะว่าเธอเห็นรูปแลป้วเินเพียงแต่เพียงศัก์แต่ว่าเห็นเห็นรูปแล้วอย่าสนใจในรูปเพราะรูปมันไม่เที่ยงรูปมันเป็นทุกรูปมันเป็นอนัตตาเนี่ยธรรมอธิบายนะท่านกล่าวสั้นๆว่าเห็นรูปแล้วจนโยจงอย่าสนใจในรูปท่านพูดแค่นี้แค่นี้เองก็ปรากฏว่าท่านทารุจริยะสำเร็จอนาตัตผล นิวันดาแต่นพุทธศาสนิกชนนี่ก็เช่นเดียวกันเราพอใจในธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วถ้าไม่สามารถจะเป็นอรหันต์ในชาตินี้ต่อไปถ้าพบองค์สมเด็จปจินสีที่มีนามว่าพระศรีอาริยะเมตรยคือระวังอย่าให้ใจของเรามันลงนรกเสียก่อน เมื่อนั้นพระสรีอริยเจ้าก็จะสามารถเทศให้แก่ท่านเพียงหข้อสันส้นๆท่านก็จะได้รู้มาผลเช่นเดียวกับท่านพาหิยะเมื่อทารุจริยะจงถือปฏิบัานั้นไว้สำหรับวันนี้ก็จะได้กล่าวถึงเทวตานุสติกรรมฐานคำว่าเทวตานุสติแปลว่านึกถึงความดีของเทวดา ตอนนี้เราก็มาต้องนั่งพิจารณากันว่าเทวดานี่มีดีอะไรที่เราเจะต้องไปนึกถึงท่านคำว่าเทวดานี่แปลว่าประเสริฐดันั้นเทวดามีความดีหลายอย่างอย่างมีกายเป็นทิพย์ไม่เกดไม่แก่ไม่ป่วยเวลาจะจะทำกิจการงานใดๆก็ไม่มีสุขสิ่งทุกอย่างสำเร็จด้วยอำนาจของบุญ จะไปไหนก็ไม่ต้องใช้ภานะร่างกายไม่สุดโสมนี่เป็นความดีอันหนึง่งแต่ความดีส่วนนี้เป็นผลความดีที่เป็นเหตุที่ทําคนให้เป็นเทวดานั้นมีสองอย่างที่เรียกกัว่่าเทวธรรมเ <c oughs> ทวธรรมแปลว่าธรรมที่ทําบุคคลให้เป็นเทวดา <c oughs> ก็คือหนึ่งฮิริความระอายแก่ใจสองโอตปะความเกรงกลัว คุณธรรมสองอย่างนี้ทำคนให้เป็นเทวดาได้แต่าการอธิบายวันนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพึงทราบว่าเราพูดกันในฐานะนักปฏิบัติไม่ใช่พูดกันในฐานะนักปริยัติคือเรียนหนังสือนักปฏิบัติกับนักปริยัตเราศึกษากันคนละทาง นักปริยัติหาความรู้รอบๆนักปฏิบัติหาความรู้เพื่อบรรุมรรคผลเจนั้นวันนี้สำหรับเทวตานุสติกรรมฐานก็ยังขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านในแนวทางแห่งการปฏิบัติเทวตานุสติกรรมฐานนั้นมีธรรมสองอย่างคือหีริความอายโอตตปะความกลัว อันดับแรกตอนต้นเราควรจะกลัวอะไรเราควรจะอายอะไรขอบรรดาท่านพุทธบริสัทธ์หลายองคคิดว่าการที่เราจะเกิดมาเป็นคนเนี่ยเราเกิดได้ด้วยอะไรที่จะมีทรัพย์สินใช้สอยอยู่บ้างเราเราทำอะไรมาแล้วการที่เราจะมีปัญญาเนี่ยเราทำอะไรมาเวลานี้เราทำอย่างนั้นบ้างหรือเปล่า การที่จะเกิดมาเป็นคนได้โดยย่อคือว่าหนึ่งเราเคยเป็นผู้มีศีลห้าบริสุทธิ์มาแล้วสําหรับครวัสสําหรับเนงเคยมีศีลบริสุทธิ์มาแล้วสําหรับพระเคยมีศีลสองอยยี่ิบเจ็ดบริสุทธิ์มาแล้วหนึ่งหนึ่งศีล <c oughs> เป็นปัจจัยให้เราเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นมนุษย์มีร่างกายครบอาการสามสิบสองเหมือนมนุษย์ธรรมดาเขา นี่เราจะเป็นมนุษย์ได้เพราะศีลเราจะมีทรัพย์สมบัติเป็นเครื่องใช้สอยบ้างตามสมควรก็เพราะสายทานการบริจาคก,การให้ทานการถวายทานแกประสงค์การให้ทานแกบุคคลที่มีความเดือดร้อนการให้ทานแกสัตรีฉันเป็นปัจจัยให้เรามีทรัพย์สมบัติ ที่เราจะมีปัญญารู้จักความดีความชั่วได้ก็เพราะอาศัยการอบรมธรรมมาข้อน,นี้เป็นของไม่ยากคนที่เคยมีศีลต้องเคยได้รับการอดทอบรมธรรมมาก่อนแน่นอนไม่เช่นนั้นจะมีศีลไม่ได้ <c oughs> นี่เป็นอันว่าทุนใหญ่เดิมของเราที่เราจะมาเกิดเป็นมนุษย์มีทรัพย์ศีลมีปัญญา ก็อาศัยคุณธรรมทั้งสองประการสามประการตานที่กล่าวมา <c oughs> หรือว่าหนึ่งเคยให้ทานจึงมีทรัพย์สินสองเคยมีศีลบริสุทธิ์จึงเกิดมาเป็นคนสามเคยอบรมธรรมมาแล้วจึงมีปัญญาตอนนี้ไปเราก็มานั่งใคร้ครวนวเจริยาของเรา ว่าคุณธรรมที่ทําให้เรามาเป็นมนุษย์มีทรัพย์สิสนมีปัญญาเวลานี้มันครบ้วนหรือเปล่าถ้าหากว่าเรามีไม่ครบ้วนเราก็ควรจะอายอายใครอายตัวของเราเอง <c oughs> ว่าเราพยายามทําความดีมาเกิดเป็นมนุษย์ได้แต่ว่าเราทําลายความดีเดิมคือมีศินไม่บริสุทธิ์เราก็ต้องตกนรก เกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสดิติฉานใหม่กว่ายังมาเป็นมนุษย์ได้ก่อนนานเป็นการขาดทุนเรามีทรัพย์สินได้เพื่อการให้ทานถ้าเราขาดทานนบาร,รมีเกิดชาติหน้าเป็นคนจนเราก็ขาดทุนเรามีปัญญาเพื่อการอบรมธรรมแต่เวลานี้เราไม่สนใจในธรรมเกิดไปชาติหน้าเป็นคนโง่เราก็ขาดทุน อันดับแรกในตอนต้นเขามัรดาท่านพุธสาสนิกชนอายตรงนี้สักหน่อยหนึ่งดีไหมอายด้วยแล้วก็กลัวด้วยอายคิดว่านี่เราไม่สามารถจะสร้างความดีเท่าความดีเดิมเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราก็ยังไม่สามารถจะสร้างสภาวะให้เป็นมนุษย์คงเดิมได้เดิมหน้าการทําลายสินห้าประการข้อใดข้อหนึ่งเพียงข้อเดียวเท่านั้น ทำลายลงนรกได้สบายหลัาจากนรกกว่าจะมาเป็นเปรตช่วยจะเป็นอสุรกายกว่าเป็นสติีฉันนี่กวา่าจะมาเกิดเป็นคนมันนานนักข้อน,นี้นอกจากอายแล้วก็คนกลัวจะกลัวด้วยหรือไม่หน้ากลัวนะควรจะกลัวก็าเกิดมาทั้งทีกลับตั้งต้นใหม่นี่มันสวยเต็มทีไม่ใช่ของดีของเด่นมันเป็นของเลว นี่ในเมื่อเราอายาเราอายแล้วเรากลัวประเภทนี้แล้วเราก็ควรจะทำยังไงควรจะส่งเสริมความดีเดิมให้มากยิ่งขึ้นไปเวลานี้เราเกิดเป็นมนุษย์แล้วถ้าตายจากเป็นมนุษย์ไปเกิดในอบายภูมิขาดทุนหนักถ้าตายจากมนุษย์มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังชื่อว่าขาดทุนเพราะการลงทุนไม่มีกำไร ทางที่ดีเราก็ควรตายจะมนุษย์อย่างเลวที่สุดเราก็ควรจะเป็นเทวดานี่เราจะเป็นเทวดาได้ยังไงการให้ทานเราก็เป็นเทวดาได้ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวาว่าทานนางสักโสทานนางทานเป็นบันไดให้เกิดบนสวรรค์นี่การที่จะรักษาศีลเราก็เป็นเทวดาได้ที่พระพุทธเจ้ากล่าวาว่าศีเลนะสุขติงยันติ ศีลเป็นปัจจัยให้เกิดบนสวรรค์ศีเลนโภกสมทาถ้าเรามาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็มีพวกสมบัติมากสีเลนะนิพุติงยันติศีลเป็นปัจจัยเข้าะนิพาน์ได้โดยง่ายนีทางกับศีลสามรายการนี้ของบรรดาท่านพุทธกวีสัททั้งหลายจงทรงตัวให้มันอย่าให้ขาดทุน แต่ส่วนที่มันขาดมาแล้วให้แล้วกันไปถือว่านั่นเป็นผลกำไรของความชั่วไม่ใช่ผลกำไรของความดีเป็นกำไรของความชั่วที่มันจะมัดตัวเราไปอาบายภูมิแต่ถ้าว่าเราจะยอมไม่ได้เวลานี้เราทราบแล้วว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรปิมศาสดาสอนทางนี้ให้เราไว้ นั่นก็คืออบรมใจในด้านสมถกรรมาฐานวิปัศนากรรมาฐานสมถกรรมาฐานเป็นอิบายสงบใจมีทั้งหลายมีทั้งสแบบีแบบแบบใดแบบหนึ่งก็ได้เราชอบใจแบบไหนทําแบบนั้นวันนี้ว่ากันเรื่องเทวาตานุสติกรรมาฐานก็แบบของเทวาตานุสติกรรมาฐานเป็นเครื่องไปจจาใจว่าเราเป็นคนขี้อาย อายความชั่วทุกอย่างถ้าเราให้ทานการสรง,งเคราะห์ไม่ได้เราก็อายนรักษาสินให้บริสุทธิ์ไม่ได้เราก็อายเราไม่สามารถจะทําใจของเราให้ทรงธรรมได้เราก็อายเราไม่สามารถจะทําสมาธิให้ทรงตัวได้เราก็อายเราไม่สามารถจะทํำมิปัสนาญานให้ทรงตัวได้เราก็อายถ้าเรากลายเป็นคนโลภ เราก็อายโลภถ้าเป็นคนมักโกรธเราก็อายโกรธถ,ถ้าเราเป็นคนหลงก็อายหลงหลงตรงไหนและหลงตรงรูปแล้ฟังเรื่องทันทาจะท่นทารุจริยะมาแล้วแล้วก็เรื่องนี้เป็นประฐ,ฐานว่าองค์สมเด็จพระพิชิตมานทรงตรัสว่าเมื่อเห็นรูปก,ก็เป็นในเพียงสักแต่ว่าเห็นอย่าสนใจ พราะรูปมันมีสภาพไม่เที่ยงรูปมีสภาพเป็นทุกรูปมีสภาพสลายตัวไปในที่สุดจอรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถกุก็ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนคนเกิดก่อนเราตายไปไม่รู้เท่าไรญาติของเราถ้าจะเสบสาวเราเรื่องไปมีมากมายเหลือเกินถอยหลังลงไปแต่ว่าที่เรารู้จักนั้นน้อยกว่าคนที่เราไม่รู้จักเพราะท่านตายไปนานแล้วเราจะไปสนใจอะไรกับรูป ใน,ในเมื่อเรามาศึกษาข้อนี้แล้วเพื่อความแน่นอนของจิตเราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาถ้าเราจะเกิดเป็นเทวันดาแล้วก็ต้องกลับมาเกิดในเป็นคนแล้วก,กลับไปเกิดเป็นนรกแปลมหน้าของวัตตะสงสารก็ไม่เป็นการสมควรควรจะป้องกันอบัยภูมิเส้นเลยนั่นก็คือว่า เราหาทางอายพระพุทธเจ้ากล่าวว่าคนก็นดีสัตว์ก็ดีเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น,ตนแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปใน่ามกลางต้องตายไปในที่สุดเราก็มาคิดตั้งตอนนี้ว่าชีวิตตินสีของเรานี้จะตายเมื่อไรก็ได้เช่นพระทารุจาริย์จิติยะ ท่านกล่าวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า,ก,ากับบรรดาพระทั้งหลายว่าช่วงเ,เวลาบินาบายขององค์สมเด็จพระจอมไตรใจผมรออยู่นี่ผมรอไม่ได้ผมต้องตั้งใจจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรประมาสาสันดาให้ได้เพราะว่าผมไม่มั่นใจในชีวิตของผม แล้วก็ไม่มั่นใจในชีวิตของพระเจ้าว,ว่าในช่วงระยะเวลาไม่กี่นาทีนี้ต่างคนต่างอาจจะตายคนได้เราก็จงคิดถึงตัวเราเช่นเดียวกันว่าความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายจะตายเมื่อไรก็ได้ได้ก่อนจะตายเราก็ต้องแบกความดีบรรจุความดีไว้ให้เต็มอย่างน้อยที่สุดเราจะป้องกันอาวัยวะมูให้ได้ อันดับแรกก็มาพิจรารณาถึงพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรนี่พระพุทธเจ้าทงสอนให้เรารักษาศีลให้บริสุทธิ์ว่าศีลที่พระพุทธเจ้าสอนนี่ดีเลยชั่วก็ว่านั่งคิดเฉพาะครวัตพระเนินว่าตามสิ่งของตนว่าการทำร้ายสิ่งกันอะกันดีไหมเราฆ่าเขาเขาก็ฆ่าเรา เราตีเขาเขาก็ตีเรามันไม่ดีแล้วก็เลิกคิดในการที่จะวิฆ่าเค่งฆ่าคนและวิฆ่าเค่งฆ่าสัตว์ชีวิตของใครใครก็รักเมื่าจะจะคิดจะไม่คิดในคาดวิฆ่าเค่งฆ่าแล้วจีกันน้อมไปในความเมตตาปราณีเสลจะทรงตัวได้เพราะอาศัยพรหมีหารสรีไปจาใจคือหนึ่งมีความรักสิงนแลรกันเป็นปกติ สองสงสารสิ่งกะลรกันเป็นปกติสามไม่ช้าดิสยาซสิ่งกะลรกันมีเพื่อนได้ดีพรอยินดีด้วยสี่เวขาเมื่อกรรมใหญ่เข้ามาถึงเพื่อนหรือถึงตัวเราอารมณ์จิตไม่หวั่นไหวยอมรับนับถือกฎของกรรมทำใจให้เป็นสุขถือว่าเกิดมาในโลกมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าจิตเราสามารถทรงพรมีหารศีได้แล้วสินทุกิีขาบทรับรองว่าไม่บกพร่องเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ฉะนั้นการที่รักษาสิลให้บริสุทธิ์ไม่ต้องไปนั่งไล่สีขาบทนั่งจับอยู่เฉพาะที่พรม,พรมีพรมีหารสีเท่านั้นคนถ้าเรารักกันเราสงสารกันแล้วก็ฆ่ากันไม่ได้ทำร้ายชีวิตกันไม่ได้ รักทรัพย์รักสิกสนขโมยของขไม่ได้ยื้อแย่งความรักไม่ได้โกหกไม่ได้ไม่เดื่มสุรามีไรเพราะรักของสายคนที่อยู่ที่บ้านท<อ>่านจะเห็นว่าพรมีหารสี่เป็นอาหารสําคัญสําหรับศินเป็นตัวเรียงศินให้บริสุทธิ์ในเมื่อบันดดท่านพุทธบริสตันหลายปรารบความตายเป็นปกติมีความคิดอยู่เสมอว,ว่าชีวิตของเราจะตายเมื่อไรก็ได้ ไม่ประมาทในชีวิตคิดไว้เสมอว่าเวลาเช้ากินข้าวเช้าแล้วอาจจะไม่ได้กินข้าวกลางวันมันจะตายซะก่อนก็ได้กินข้าวกลางวันแล้วอาจจะไม่กินข้าวกลางคืนมันอาจจะตายก่อนก็ได้ไม่กินข้าวตอนเย็นนะกินข้าวก็ตอนเย็นแล้วอาจจะไม่ถึงก็หลับไปในเวลากลางคืนอาจจะตายก่อนก็ได้ดูท่านทารุจริยะ ฟังเทเจองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอเดียววท่านก็ตายนิพพานเพราะท่านเป็นอรหรันต์ฟังแล้วไม่ทันจะจบเพียงแค่ว่าท่านกล่าวว่าเธอเห็นรูปแล้วจนอย่าสนใจในรูปเท่านี้ท่านได้บรรลุอรหัตผลพร้อมไปด้วยปฏิสมิทาย,ยานพระพุทธเจา้าทรงรับรองรเมื่อกี้เวลามันหมด <c oughs> แต่ตอนท้ายก็ไม่มีอะไรทรงรับรองตอนนี้เท่านั้น เป็นนันว่าเราก็ากต้องกําหนดจิตอย่างนั้นว่าเราจะแน่หรือว่าเราจะโย่ไปกี่วันเมื่อเราไม่แน่ใจก็สร้างความดีเข้าไว้ยอมรับนับถือองค์สมเด็จพระจอมไตรปริมศาสนดาคือนับถือพระพุทธเจ้านับถือพระธรรมนับถอบือพระอริยสงฆ์สําหรับประสงค์เนี่ยต่มาจํากัดลงไปเฉพาะพระอริยสงฆ์ เพราะว่าท่านที่ยังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจา้าในไม่แน่นักบาทีท่าข้างนอกดีข้างในเสียถมเถไปใช้ปัญญาพิจารณาว่าพระพุทธเจา้าคนดีพระธรรมคนดีพระอริยสงฆ์คนดีควรเคารพนับถือไหมแต่เห็นว่าควรเคารพนับถือก็ยึดท่านท่านงสามรายการเป็นสรณาคมคือเป็นที่พึ่งเอาจิตจับ ในบัพเธคุณว่าธรรมคุณพระสังฆคุณจะภาวนาว่าพุทธโธธรรมโมสังโฆก็ได้หรือว่าพุทธโธคําเดียวก็ได้อย่างเดียวไม่ต้องธรรมโมสังโฆว่าพุทธโธแล้วก็ถึงธรรมโมสังโฆเองให้เกิดจำอยู่ในจิตสั้นดานเป็นปกติอย่างนี้ชื่อว่าท่านมีความเคารพในไตรสรนาคมตั้งสามรายการครบถ้วน เมื่อมีความเคารพในพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าทรงแนะนําว่าจงรักษาศีลให้บริสุทธิ์เราก็ตัดสินใจว่าเราจะยอมตัวตายดีกว่าสิงขาดยังไงยังไงเราไม่ยอมให้สิงขาดแน่นอนเป็นนั้นว่าเราก็ทรงศีลบริสุทธิ์ถ้าทรงศีลบริสุทธิ์เพียงเท่านี้เป็นนั้นว่าคุณธรรมดังสามรายการคือหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ สอครรอบในประพุทธประธรรมประสงค์สมมีศิลห้าบริสุทธิ์สำหรับครวบาิในต้องศินสิบพระต้องศินสองยยี่สิบเพียงเท่านี้องค์สมเด็จไป,ปรินสีบริรมาศาสซนดาสัมมาสัมุทธเจ้ากล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นประสูดาบันเพียงเท่านี้เราจะทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้เราก็คนอายตัวเอง ว่าก่อนจะเกิดมาเป็นคนเราเคยมีศีลบริสุทธิ์ก่อนจะเกิดมาเป็นคนเราเคยมีทางการบริจาคก,ก่อนจะเกิดมาเป็นคนจิตใจเราเคยอบรมธรรมยึดถือธรรมแล้วจะมาเกิดเป็นมนุษย์ถ้าคุณธทมเพียงสามประการเท่านี้ทำไมได้เราก็ชี้ว่าเป็นคนที่น่าอายและน่ากลัวที่สุด อายความดีเดิมของเราก่อนเกิดแล้วก็กลัวอบา,ายภูมิที่จะต้องลงแน่นอนท่านี้การกระทำจิตอย่างนี้เพื่อความดีตามที่องค์สมเด็จเปชินวรบรมศาสดาทรงตรัสว่าแค่ประโสดาวันยังไม่พ้นจากวัตาสงสารึุงก็ต้องเกิดเป็นทิวันดากับคนลุภพรมสลับกันไป พื่อหวังแต่กำลังใจให้เข้าถึงสุดของควาที่สุดของความสุขคือพระนิพพานก็จับเอาวธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระวิชิตมานที่เทกับท่านทารุจริจิริยะหรือเรื่งพาหียะว่าเธอเห็นรูปแล้วจงอย่าสนใจในรูปเป็นศักแต่ว่าเห็นแปลว่าจงอย่าสนใจนี่หมายความมาขึ้นชื่อว่ารูปของเราก็ดี รูปของบุคคลอื่นคนดีเราไม่สนใจทั้งหมดเพราะว่าอะไรเพราะรูปเป็นอนิจจงหาความเที่ยงไม่ได้รูปเป็นทุกขังมีแต่ความทุกข์รูปเป็นนัตตาจะต้องสลายพังไปเราไม่สามารถจะทรงอยู่กับมันได้ตลอดกาลตลอดสมัยไม่ว่ารูปเรารู้รูปใครเต็มไปด้วยความโศกปรกโศครกไม่น่ารักไม่น่าประคับประคอง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราควรจะพิจารณาเกิดเห็น,นหได้ไง่ายๆเพมันเป็นของไม่ยากแล้วก็ปฏิบัติตามพระธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระพาาเจ้าในมหาปฏิปฐานสูตรซึ <c> ่ง <oughs> ทุกตอนของมหาปฏิปทานสูตรที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพาาเจ้าทรงตรัสว่าเธอเห็นรูปกายแล้วจนนึกว่ามีความรู้สึกว่าเป็น,นเพียงศักตู่เห็นไม่สนใจ แล้วเธอจงไม่สนใจในกายกายภายในอกคือกายของเราเองด้วยเธอจงไม่สนใจในกายภายนอกคือกายของบุคคลอื่นด้วยและก็ไม่สนใจในสิทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วยคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นอนิจจังไม่เที่ยงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นทุกขังเป็นทุกสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เมื่อชีวิตสิ้นตักสายลงไปเมื่อไร่เราต้องออกไปจากร่างเราคือจิตดังนั้นสมบัติของโลกสิ่งในสิ่งที่มีชีวิตจะไม่มีชีวิตไม่มีความหมายสําหรับเราขึ้นชีว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารจะไม่มีสําหรับเรามานุษย์โลกคนดีเทวโลกมโลกคดีเทวโลกก็ด,กกดีเราไม่ต้องการสิ่งที่เราต้องการก็คือพระนิพพาน อาราบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านวันนี้เรื่องเทวตานุสติกรมฐานมองดูเวลาก็หมดแล้วก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับในวันนี้เจอขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทในด้านเทวตานุสติกรมฐานแต่ถ้าว่าการเจริญกรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อฟังเรื่องของพระธารุจิริยะไม่แล้วก็ขอให้ถือปฏิปทานั้นเป็นสำคัญเมื่อกำลังใจของท่านในสมัยที่บวชอยู่ในเวลาที่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสมพรนามว่าพระพุทธกะสบศาสนาตอนปลายศาสนาเสื่อมใกล้จะเสื่อมถึงที่สุดซึ่งบรรดาพระทั้ไหลาย ระพระวิสุทธิมเนรส่วนใหญ่ไม่มีความเคารพในพระธรรมวินัยทั้งเจ็ดท่านตั้งใจประทุษสมณธรรมเวลานั้นความจริงพระพุทธเจ้าทรงปริพาน์แล้วก็เหมือนสมัยนี้แล้วสองท่านผู้ใหญ่ต่างคนต่างก้าดีคือท่านที่หนึ่งสามารถบรรลุอรหัตผลได้ภายในคืนนั้น วันที่สองอีกท่านหนึ่งก็สามารถทำไม่ได้พระนาคามีผลสำหรับอีห้าท่านก็มีจิตใจเหนียวแน่นไม่ยอมละวิริยะอุตสาหะของตนไม่ยอมรับพัตาหารที่ทั้งสองท่านมาถวายตอนนี้ก็เพราะว่าคิดว่าถ้าเราไม่ได้บรรลุธรรมพิเศษเพียงใด เราจะไม่ยอมกินอาหารของใครเด็กขาดแม่โตจะตายก็ตามทีนี่กำลังใจอย่างนี้รลยวรนดาท่านพุทธบริษัทเขาจึงจะได้คุณธรรมวิเศษไม่ใช่ว่ามานั่งเวลาเจริญพระกรรมฐานแล้วก็มานั่งกลัวตายเห็นภาพนั่นเห็นภาพนี่กลัวโน่นกลัวนี่ถ้าอย่างนี้นานหน่อย บางทีอาจจะต้องผ่านพระพุทธเจ้าอีกประมาณทั้งยี่สิบองค์เศษจึงจะได้มารลุอรหตัตผลเป็นอ,นอันว่าขอธ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจำคำที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระภายยะทารุจริยะว่าเธอเห็นรูปแล้ะปีนเพียงจะเพียง,งสักแต่ว,ว่าเห็นเห็นรูปและอย่าสนใจในรูป พราะรูปมันไม่เที่ยงรูปมันเป็นทุกรูปมันเป็นอนัตตาเนี่ยธรรมธิบายนะท่านกล่าวสั้นๆไ้เห็นรูปแล้วจนโย่งจงอย่าสนใจในรูปท่านพูดแค่นี้แค่นี้เองก็ปรากฏว่าท่านทารุจริยะสาเร็จอรหตัตผลนิวันดาแต่พุทธศาสนิกชนนี่ก็เช่นเดียวกันเราพอใจในธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งแล้ว ถ้าไม่สามารถจะเป็นอรหันต์ในชาตินี้ต่อไปถ้าพบองค์สมเด็จปจินณสีที่มีนามพระพระสีอาริยะเมตรัยคือระวังอย่าให้ใจของเรามันลงนรกเสียก่อนเมื่อนั้นพระสีอาริยะเจ้าก็จะสามารถเทศให้แก่ท่านเพียงวข้อสันส้นๆท่านก็จะนด้รู้มาผลเช่นเดียวกับทัานภาัยยะเมื่อทารุจริยะจงถือปฏิบัานั้นไว้ สำหรับวันนี้ก็จะได้กล่าวถึงเทวตานุสติกรมฐานคำว่าเทวตานุสติแปลว่านึกถึงความดีของเทวดาตอนนี้เราก็มาต้องนั่งพิจารณากันว่าเทวดานี่มีดีอะไรที่เราจะต้องไปนึกถึงท่านคำว่าเทวดานี่แปลว,ว่าประเสริฐ ดันั้นเทวดามีความดีหลายอย่างอย่างมีกายเป็นทิพย์ไม่เกดไม่แก่ไม่ป่วยเวลาจะจะทำกิจกายงานใดๆก็ไม่มีสุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จด้ดยอำนาจของบุญจะไปไหนก็ไม่ต้องใช้ภานะร่างกายไม่สุดโสมนี่เป็นความดีอันหนึ่งแต่ความดีส่วนนี้เป็นผล ความดีที่เป็นเหตุที่ทำคนให้เป็นทวาดานั้นมีสองอย่างที่เรียก